สวัสดีแฟนๆชาว NEWSPLUS ทุกคนค่ะ วันนี้เรามาฟังเรื่องราวน่ารักน่ารักกันดีกว่า เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะ หลังจากที่เขื่อน ภัทรดนัยหรือว่าเขื่อน K-otic เนี่ย ไปออกรายการความลับกามิของสาวโฟร์ ศกลรัตน์ โดยเจ้าตัวนะคะได้เล่าเรื่องราวความรักครั้งแรกก่อนที่จะรู้ตัวว่าเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ว่าเคยแอบรู้สึกดีกับเพื่อนร่วมค่ายกามิกาเซ่อย่างสาวอิ้งค์ วรันธร หรือในตอนนั้นนะคะก็คือสาวอิ้งค์ chilli white choc นั่นเองค่ะ โดยเขื่อนนะคะได้ทักไปบอกสาวอิงว่าขออนุญาตที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไป on air ได้ไหม สาวอิงเองนะคะก็ยินดี พร้อมทั้งเผยอีกว่าเนี่ยตอนนั้นน่ะตัวเองอ่ะก็เคยแอบรู้สึกดีกับเขื่อนเหมือนกัน ซึ่งเป็นช่วงวัยประมาณ สิบสี่สิบห้า ที่ตอนนั้นอาจจะมีการใส่นาฬิกาเหมือนกันเอ่ยแถมเขื่อนเองก็น่ารักกับแม่อิงเสมอ ทั้งมีการพูดคุยเข้าไปกอดไม่เหมือนที่เด็กคนอื่นๆทำซึ่งก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักจริงๆค่ะ ระหว่างเพื่อนสมัยเด็ก เปรียบเสมือนเพลงเพื่อนกันฉันรักเธอเลยนะคะ ฟังแล้วก็อบอุ่นหัวใจจริงๆค่ะ